ดีทุกท่านกันด้วยเราจะมาพูดเรื่องไทยไอ้พวก Titanic กันนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอันนี้กันนะครับเออวันนี้ อ่ะมาต่อกับ Titanic นะครับ อันนี้ จะรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเยอะเกินไปแล้วก็ จะลงไม่ได้อะเฟรมเต็มแน่นอน โอเค ก็คือ มีคนอันนั้นนะครับดูส่องอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่มี กล้องส่องทางไกลนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะจะลง จะจอดอยู่แต่ว่ามันมันเรือมัน เรือมันลื่นไปเลยครับ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ ฉีกฉีกตรงนี้เลยครับ ไปตรงง่ายเลย อันนี้ทำเสียงเองนะ อ่าก็ ปองแล้วแล้วก็ หน้าจมเสร็จปุ๊บ ปองที่สองมันจะหายไป แล้วก็ จะหักขึ้นตรงนี้ ปึ้ง แล้วก็ป่อง ป่อง สามสี่ก็ หล่นทับไอ้ไอ้พวก ไอ้พวกไอ้พวกคนนะครับนะครับ แล้วก็เรือมันก็จม ทีนี้ต่อไปก็คือบิ๊กทานิก ทีนี้บิ๊กทานิกนี่ก็ นี่มีเรือดำน้ำมามายิงมายิงตรงนี้ แต่ว่ามีคน อยู่ข้างบนแล้วก็ยิง มันก็ไม่โดนเรือจริงด้วย อ่ะ แล้วก็เขาเรือดำน้ำเขาก็ไม่ยิงตรงนี้ฟึบมันก็ผ่านไปเลย มันก็ ไม่เท่าไหร่ โอเค ต่อไปแล้ว มีเรือลำหนึ่งที่มันทำร้ายเรือลำน้ำของเยอรมันนะครับผม แล้วตู้มจมในใต้มหาสมุทร เรือดำน้ำของเยอรมันจม นะครับ แล้วก็ พอผ่านไปใช่ไหมครับ น่ะทุ่นระเบิดมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ้มปุ้มตับตำ ทีนี้หน้าก็จม แต่ว่าหน้าจมแบบเอียงๆนะ ตรงนี้ ตรงนี้มันลง ตรงนี้มันขึ้น แล้วก็มันก็ล่มเลยนะครับ ส่วนโอลิมปิกนี่ก็ไม่ ไม่มีเหตุอะไรนะ มันมันไม่จม มันไม่จมอะไรเลย ไม่จมปื้อๆอะไรเลย จริงๆโอลิมปิกนี่ก็จะโดนถอนออกนะครับ เป็นเศษเหล็กอะ ขอโทษครับ เรามาพูดเรื่องกันต่อเลย นี่ เรือลำนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เรือสามลำตัวนี้นะครับ อ่ะ มาต่อกับ อันนี้ อันนี้โดนถอนนะ แต่แต่ว่าผมไม่รู้ชื่อ ผมพิมพ์ไปลูซิทาเนียไปเลย เพราะว่า ผมพิมพ์ไปลูซิทาเนียไปเลย แล้วก็อันนี้โดนถอนนะ ทำเป็น สีขาวแล้วก็ ผ่านไปมาแล้วก็เดินเรือสองครั้ง แล้วก็โดนถอนเลยครับมันก็เพราะว่ามันเก่าเกินไปนะครับมีเรือลำอื่นที่เก่งกว่าเรือลำนี้อีกต่อไปเรือลูซิทาเนียครับก็ โดน โดนตอร์ปิโดยิงเข้ามาก็คือหอเรือดำน้ำของเยอรมันนะครับผม ตูมแล้วก็ใกล้หน้าเรือก็จะจม ไม่ใช่ดิไม่ใช่หน้าเรือจะจมนี่ตรงนี้ตรงนี้ครับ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 ตรงนี้โอเคแล้วก็จะจมไปเรื่อยๆจมไปเรื่อยๆแล้วก็จมไปเลยแล้วก็ มีเพียงเท่านี้ผมจะเพิ่มเรือเพิ่มเรืออีกลำหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไม่ใช่ยังยังเดี๋ยวเพิ่มเรืออีกลำก็คือคีเมดี้นะครับ อาร์ เอ็ม เอส คีเมดี้ จะจะเป็นเรือนั้นนะครับผม เรืออะไรวะ คีเมดี้สองนี่ครับเคมคีเมดี้สองนะครับ อาร์ เอ็ม เอส คีเมดี้สอง คีเมดี้หนึ่งนะครับผมจะสร้างต่อไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์กด กดแชร์กด กด กดติดตามกัน ขอเยอะๆประมาณ ขอประมาณ ประมาณเท่าไหร่ดีวะ เออเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมเท่าไหร่ก็ได้ผมขอสักประมาณ สามสิบก็พอแล้ว ทีนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย